แซนด์วิชนี่อร่อยจังเลยนะ อยากให้คุณมานั่งกินแซนด์วิชต่อหน้าผมแบบนี้ทุกๆวันเลย
ฉันก็นั่งกินแซนด์วิชอยู่ต่อหน้าคุณนี่ไงคะ อยากกินกับคุณทุกวันเหมือนกันค่ะ
อย่ามัวแต่เล่นกับเจ้าหมาน้อย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปซื้อเค้กที่คุณชอบ ไปนั่งเล่นสวนสาธารณะ แล้วก็ไปเล่นม้าหมุนที่สวนสนุกไง ไปกันเถอะ
ว้าว คุณใจดีจังเลย ไปก่อนนะเจ้าหมาน้อย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย รับเค้กอะไรดีคะ
เดี๋ยวถามภรรยาผมดีกว่านะครับ เธอเอาชีสเค้กที่เธอชอบไหม
ว้าว คุณจำได้ด้วยเหรอคะว่าฉันชอบชีสเค้ก
ฮ่าฮ่าฮ่า จำได้สิ ก็คุณเคยบอกผมนี่นา ผมไม่มีวันที่จะลืมในสิ่งที่คุณชอบหรอก งั้นขอรับเป็นชีสเค้กชิ้นหนึ่งครับ
อ่า ได้ค่ะ ได้ค่ะ นี่ค่ะชีสเค้กชิ้นหนึ่งที่สั่งไว้
รักคุณจังเลยค่ะ
ไม้กระดกนี่เล่นกับคุณมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ยังสนุกอยู่เลยนะ
ทำไมคุณถึงชอบไม้กระดกเหรอคะ
เพราะว่าเวลาเล่นแล้ว ผมได้มองหน้าคุณยังไงล่ะ วันนี้คุณมีความสุขไหม
มาก ๆ มากที่สุดเลยค่ะ
ดีจังเลยที่คุณมีความสุข แล้วผมจะพาคุณมาอีกนะ ผมรักคุณมากๆนะ
เธอ ทำไมพี่ผู้ชายคนนั้นเล่นม้าหมุนอยู่คนเดียวล่ะ อ๋อ พี่คนนั้นเขาอยู่ข้างบ้านฉันเอง เขาเป็นแบบนี้แหละ แปลกจัง หน้าตาพี่เขาก็ดี ทำไมถึงคุยคนเดียวเล่นคนเดียวแบบนี้ล่ะ เมื่อก่อนพี่เขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกนะ พี่เขาอยู่กับภรรยา เป็นคู่รักที่รักกันมาก และหวานจนน่าอิจฉาเลยล่ะ พี่เขากับภรรยาตัวติดกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันจนแยกไม่ออกเลย แต่อยู่มาวันหนึ่งระหว่างที่เขาขับรถออกไปด้วยกัน ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น พี่เขาขับรถตกน้ำ แถวๆนั้นไม่มีใครอยู่พอที่จะช่วยออกมาได้เลย พี่เขาออกมาจากรถได้ทัน แล้วก็หนีขึ้นมาได้ แต่ภรรยาพี่เขานี่สิ ติดอยู่ในรถแล้วก็ไม่มีวันได้กลับมาอีกเลย พี่ผู้ชายรู้สึกเสียใจจนเสียสติไป ทุกวันนี้ภาพที่พี่ผู้ชายเห็น คือภรรยาเขายังอยู่
แซนด์วิชนี่อร่อยจังเลยนะ อยากให้คุณมานั่งกินแซนด์วิชต่อหน้าผมแบบนี้ทุกๆวันเลย อย่ามัวแต่เล่นกับเจ้าหมาน้อย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปซื้อเค้กที่คุณชอบ ไปนั่งเล่นสวนสาธารณะ แล้วก็ไปเล่นม้าหมุนที่สวนสนุกไง ไปกันเถอะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย รับเค้กอะไรดีคะ
เดี๋ยวถามภรรยาผมดีกว่านะครับ เธอเอาชีสเค้กที่เธอชอบไหม ฮ่าฮ่าฮ่า จำได้สิ ก็คุณเคยบอกผมนี่นา ผมไม่มีวันที่จะลืมในสิ่งที่คุณชอบหรอก งั้นขอรับเป็นชีสเค้กชิ้นนึงครับ
อ่า ได้ค่ะ ได้ค่ะ นี่ค่ะชีสเค้กชิ้นหนึ่งที่สั่งไว้ แปลกจัง ทำไมเขาคุยคนเดียวนะ
ไม้กระดกนี่เล่นกับคุณมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว ยังสนุกอยู่เลยนะ เพราะว่าเวลาเล่นแล้ว ผมได้มองหน้าคุณยังไงล่ะ
พี่คะ พี่ผู้ชายคนนั้นทำไมเขาเล่นอยู่คนเดียว
นั่นดิ น่ากลัวจัง
ตั้งแต่นั้นมา พี่เขาก็ทำตัวเหมือนมีภรรยาอยู่ข้างๆตัวเสมอ น่าสงสารจังเลยนะ อืม แต่ฉันก็ว่าดีเหมือนกันนะสำหรับพี่เขา เพราะเวลาและความทรงจำของพี่เขา มันหยุดอยู่ตรงที่พี่เขามีความสุขแล้วยังไงล่ะ